สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับวันนี้จะพาทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเปิดสนาม old trafford ต้อนรับการมาเยือนของนักบุญแดนใต้เซาแธมป์ตันนะฮะ ซึ่งการจำลองการแข่งขันในครั้งนี้ครับผมใช้เกม FIFA 21 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ย NAWENG ครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถ คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมเป้ย NAWENG ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ารายชื่อนักเตะที่ผมส่งลงวันนี้กับของจริงไม่ตรงยังไงก็ขออภัยเพื่อนด้วยนะฮะ เอาละครับทั้งสองทีมก็ทำการทักทายกันก่อนครับที่จะฟาดแข้งกันค่ำคืนนี้ครับผม เลกแรกที่เจอกันมานะเซาแธมป์ตันครับ แพ้กับแมนยู 3-2 คาบ้านนะฮะ มาดูว่าวันนี้ครับแมนยูจะย้ำแค้นหรือว่าจะโดนล้างแค้นครับผมดูให้จบนะเพื่อน และนี่คือรับของทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับวันนี้มาระบบ 4-2-3-1 นะกองหลังมีแม็กควายนะฮะลินเดลอฟ ลุคชอวานบิสกากองกลางมีแม็กโทมิเน่ป็อกบาครับนะลุกมีบูโน่เฟอร์นานมาซิยาวแรชฟอร์ดหน้าเป้าทางด้านของเอดิสันคาวานี่นะฮะ และนี่คือรายชื่อของทางฝั่งทีมเยือนครับนักบุญแดนใต้เซาแธมป์ตันนะฮะมาระบบ 4-4-2 ครับผม
Enjoy the game.
ในลุกมีทางด้านของวอลคอตนะครับนาธานเลดมอนนะฮะแดนนี่อิงแล้วก็เชดัมนะครับผม แมตช์นี้ครับรับประกันความมันแน่นอนท่านเพื่อน พร้อมแล้วก็รับชมกันเลยนะครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ นี่ครับเจ้าบ้านแมนยูครับนี้มาชุดเสื้อสีแดงเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือของท่านผู้ชมนะส่วนด้านของ เซาแธมป์ตันครับนี้มาชุดเสื้อสีเข้มนะบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ ลินเดเลิฟครับ ให้มาที่แฮร์รี่แม็กควาย ป็อกบาครับจิ้มต่อที่คาวานี่หยอดมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนะฮะไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้แรดฟอร์ด คืนมาที่ชอ อุ้ยชอเสียบอลครับโดนสวนนะวอลคอตมาแล้วจังหวะนี้ วอลคอตครับทางสะดวกครับทางโล่งๆยาวๆแม่ วอลคอตปาดเข้าในนาธานเลดมอนแม่ ทีนี้ครับยังมีแม็กควายครับยืนรออยู่แล้วนะฮะ ขอแพ้เป็นลินเดเลิฟนะฮะเมื่อสักครู่นี้ เจมส์วัดพาวยิงกันติดบล็อกของแมนอยู่ เอานี่แรดฟอร์ดโมงมาโอ้โหนี่ลึกไปหน่อยฮะเขานี่ตามไม่ทันครับเป็นบอลของเซาแธมป์ตันนะฮะ เอาแต่ว่าโอ้โหลูกนี้เตะ ออกข้างเองนะแม่ เป็นบอลทุ่มของแมนยูนะครับนาธานเลดมอนนะตอนนี้ครับมีอาการบาดเจ็บนิดนึงฮะ ต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับนาธานเลดมอนเขานี่ครับขึ้นมาที่แม็กโทมิเน่ บูโน่เฟอร์นันส์ให้ที่พอลป็อกบาเข้าขวาหยอดมาด้านขวาที่มาซิยาว ตอกส้นมาโอ้โหนี่ครับ อยากได้ครับแมนยู แม็กโทครับมาที่วันมิสซาก้า คาวานี่ เห็นช่องแล้วไหลมาพอป็อกบาอู้แต่ว่าปีเตอร์วอลเกอร์ครับแม่ ยังช่วยสกัดไม่ได้ครับบอลยังเป็นบอลของแมนยูบิสก้าตะลุยมาแต่ว่ายังไม่ผ่านเวสเตอร์การ์ดนะฮะ เบอร์ทานจังหวะนี้ต้องเคลียร์ขึ้นหน้าก่อนนะฮะแม็กควายครับเก็บบอลได้เอาแม็กควายพลาดนะอุ้ยแต่ว่ายังแก้ไขได้ดีฮะ เจดำแทงมาลูกนี้แดนนิงอู้ตรงตัว DKR นะแม่ นัดก่อนที่เจอกันครับแมนยูนี่ตามหลัง2ลูกนะแล้วก็พลิกมาชนะ 3-2 นะฮะ แมตช์นี้ยัง 0-0 นะเพื่อน เบอร์ทานครับโยนมาปอกบาโมงไม่ได้บูโน่เฟอร์นันด์ โดนเตะวันนี้ผู้สินให้เป็นลูกฟาวล์นะฮะ ขออภัยครับเพื่อน ดูจังหวะฟรีคิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างฮะ ระยะนี้หวังผลได้เลยนะระยะนี้นะฮะ ระยะ30หลาบูโน่เฟอร์นันด์ครับยืนคู่กับป็อกบานะฮะ บูโน่วิ่งมากดด้วยขวาเรียบร้อยโอ้นึกว่าหายเขาจังหวะนี้โว้ย ดูมุมนี้นึกว่าเข้าแล้วนะฮะ นี่ครับภาพช้าครับ โอ้ไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับแม่เกือบไปครับยัง 0-0 อยู่ฮะตอนนี้ เพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผม มีบอลให้ดูทุกสัปดาห์นะฮะ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ด้วยนะครับแล้วก็รับ โฆษณาเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะฮะไงก็สนใจก็ติดต่อที่แฟนเพจ NAWENG ROVER หรือนาเวงเกมเมอร์ได้เลยครับผมครับมาดูจังหวะขึ้นเกมมาของเซาแธมป์ตันนะฮะ นาธานเลนมอนวางมาลูกนี้เอาครับถึงครับทิโอวอลคอตชิปเข้ากลางมา วัดพาวครับมงคืนล็อตวอลคอต แต่นี่ยิงมาด้านขวาสุดเอาครับวอลเกอร์ปีเตอร์เปิดก็เอาบอลเข้าทางเชอดัมกดตรงนี้เรียบร้อยกับ1-0เอาครับแมนยูฮะโอ้โหโดน เซาแธมป์ตันออกนำ 1-0 นะฮะ นี่ครับตบเข้าในโอ้โหบอลมันเข้าทางนะแม่ ลูกนี้ของเซาแธมป์ตันนี่มีดวงนิดๆนะฮะ เอาครับเซาแธมป์ตันขึ้นนำ1-0จากการยิงของเชดำนะฮะ แมนยูตัวนี้ต้องเอาหน่อยนะฮะโอ้โห โดนจนได้ครับแมนยู บ็อกบาร์ครับคืนมา บูโน่เฟอร์นันส์ ตั้งใหม่ครับที่ลินเดเลิฟฮะ แม็กโทมิเน่ให้ที่บูโน่เฟอร์นันส์ เอาครับเขานี่ โอ้เสียบอลง่ายเกินนะฮะ เซาแธมป์ตันเก็บบอลได้ครับ เทโอวอลคอตตอกส้นมาบอกบาดักได้ฮะแม็กควาย ด้านขวาแรดฟอร์ดขอบอลนะแต่เลือกมาที่มาซิยาว นี่ครับผมให้เล่นปีกขวานะวันนี้ เอาวินวานมิซากาแต่ว่าโอ้ยบอลมันแรงนะแม่ ตอนนี้บอลแมนยูยังตะกุกตะกักนะฮะยังโอ้โหยังจับจังหวะตัวเองไม่ได้นะนี่ครับ ยังเข้าสู่เกมของตัวเองไม่ได้ตอนนี้แมนยูนะฮะ แรดฟอร์ดจีมาบูโน่เฟอร์นันด์ไหลมาเขานี่ไหลมาบูโน่เฟอร์นันด์เรียบร้อยครับ1-1ฮะโอ้โหตรงนี้ต้องให้เครดิตทางด้านของ เอซันคาวานี่นะฮะแม่ ออกส้นมาอย่างเทพนะฮะ นี่ครับช้าครับให้มา ตอกโอ้ไม่ได้ตอกฮะตบคืนมาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ตอนนี้ 1-1 แล้วนะฮะเพื่อน เกมกลับมามันแน่นอนฮะว่าเสมอกันแล้วนะฮะ เอาครับเซาแธมป์ตันครับเริ่มเกม แมนยูเก็บได้ครับวานบิซาก้า มาที่เดเลิฟ ยกเข้ากลางมาเขานี่เก็บได้ฮะ ด้านซ้ายแรดฟอร์ดเขานี่เลือกมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ บูโน่เฟอร์นันด์คนเดียวฮะตั้งใหม่ที่แม็กโท ข้างในมันแน่นนะบ็อกบาร์ครับเก็บบอลลงได้ไหลมาเฟอร์นันด์ไหลมาเอซันคาวานี่ ลอยครับแมนยูครับ พลิกแซงเป็น2-1ในช่วงท้ายของครึ่งแรกนะโอ้เอาจนได้ครับแมนยู นี่ครับความน่ากลัวของแมนยูนะถ้าแมนยูนี่เข้าสู่เกมได้เร็วนี่โอ้โหโอกาสชนะนี่ แน่นอนนะฮะเรียบร้อยครับเขานี่ เอาครับเซาฮะนำอยู่ดีตอนนี้เป็นฝ่ายนำหลังแล้วนะฮะแม่
Goal for Manchester United, number 7, Edinson Cavani.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ แม็กโทมินี มาที่วานบิซาก้าครับ วานบิซาก้ามองเข้าใน เห็นใครหรือเปล่าไม่เห็นนะฮะต้องรอก่อนฮะ เอาวานบิซาก้ามาได้เฉยฮะ วานบิซาก้าเปิดมานี้ติดทางด้านของเวสเตอร์การ์ดนะเอาครึ่งแรกกรรมการทด2 นาทีนะฮะเพื่อน วานบิซาก้า คือมาที่บูโน่เฟอร์นันส์ ให้มาที่มาซิยาว พลิกไม่ได้ครับบูโน่เฟอร์นันส์ บูโน่เฟอร์นันส์ยิงเองเลยแต่ว่าเข้ามือของแม็กคาที่นะฮะแล้วก็ ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ ก็เป็นทางด้านของแมนยูตัวนี้ครับนำอยู่2-1นะฮะ เอาครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อเลยนะเพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวดูให้จบนะฮะ เอาครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วฮะ ตอนนี้ทั้งสองทีมครับยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกฮะยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ เซาแธมป์ตันเปิดเกมมาไม่ดีนะตรงนี้บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มฮะแมนยูได้ทุ่มครับ อินเตอร์เลิฟครับให้มาที่วันบิซาก้า มาซิยาครับคืนที่วันบิซาก้าให้มาที่แม็กโทมินี วันบิซาก้า อินเตอร์เลิฟฮะป้ายเข้ากลางที่บูโน่เฟอร์นันส์ เขานี่ มาที่บูโน่เฟอร์นันส์ตอนนี้ครับแมนยูน่าเล่นง่ายกว่านะฮะเอาตรงนี้มาซิยาวเก็บบอลได้แต่ว่าโอ้โหคุณสินฮะ เป็นลูกล้ำหน้าจังหวะนี้ฮะ เบอร์ทานครับสาดบอลยาวขึ้นมาแม็กโทยังหม่งไม่ได้ครับแต่บอลเข้าทางเซาแธมป์ตันนะฮะ เบอร์ทาน เรดมอนครับมงชงเข้ากลางที่โรเมโออดัมยังมาได้มาลูกนี้สวยเอาเนี่ยครับเทโอวอลคอตเปิดมาอูแม็กควายยังอยู่นะแม่ แม็กควายช่วยไม่ได้จังหวะเป็นสักครู่ครับเอาครับป็อกบาจิ้มต่อมาที่มาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ แรดฟอร์ดมีความเร็วฮะเล็งจี้เข้าใน ให้มาที่พอป็อกบา ป็อกบาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดครึ่งบอลอยู่ฮะ ย้อนมาที่ลุกชอ เขาวันนี้ครับซัดไหมซัดเน่งๆเรียบร้อยครับ3-1ฮะแมนยูครับโอ้โหตอนนี้ ไปกันใหญ่เลยฮะเซาแธมป์ตัน เรียบร้อยครับ โอ้หาจังหวะยิงได้ดีฮะสำหรับคาวานี่นะฮะ เอาตัวนี้ครับแมนยูเล่นง่ายนะ 3-1 นะฮะ
Goal for Manchester United.
จะจบสกอร์แบบเดิมหรือเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันนะฮะ
Number 7, Edinson Cavani.
เขานี่ครับให้มาที่แรดฟอร์ดฮะเขานี่ บูโน่ เฟอร์นันด์สย้อนมาที่ป็อกบา แม็กโทครับ เฟอร์นันด์เก็บบอลได้ฮะแถมมาที่เขานี่อีกแล้วคาวานี่ ขึงได้ครับบูโน่ เฟอร์นันด์ยังไงฮะจะแหวก2โอ้โหไม่ได้ครับสัมตันดักได้เอาบอลอยู่ที่ทางด้านของอดัมครับไปด้านซ้ายทันไหมไม่ทันนะแม่ เอาทางด้านของแมนยูครับถอดแม็กโทมิเน่ออกครับแล้วก็ส่งทางด้านเฟรดลงมานะฮะ ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะฮะตอนนี้ แมนยูครับนำอยู่ 3-1 นะฮะ แต่นี่อิงครับมาที่วัดเผา ยกมาสวยครับตรงนี้เอามาแล้วเตโอวอลคอตกดที่ขวาแต่ว่าเดกอาครับยังยืนตำแหน่งได้ดีนะ เนี่ยแต่ว่ากองหลังแมนยูอย่าเผลอเด็ดขาดนะแม่จังหวะสวนกลับของเซาแธมป์ตันนะฮะถือว่าน่ากลัวนะฮะ เจมส์วัดพาวเปิดมาบ็อกบาร์โมสกัดไว้ได้ ทางด้านของเรดมอน มีนาเด็ก คืนมาครับโรมิอู ครับจะไปเองโอ้โหนี่บ็อกบาร์ไม่ลงฮะเอาครับคาวานี่อีกแล้ว คาวานี่เสียบอลนะแต่ว่าบอลจะเข้าทางแมนยูฮะ ชอไหลไปที่แรดฟอร์ดตบเข้าในมาที่ป็อกบาร์เบิร์นมาที่คาวานี่ครับโอ้โหในสุดนะมีโอ้โหแต่เปิดไม่ผ่านนะแม่นิดเดียวนะ เอาครับแมนยูยังได้ลูกเตะมุมนะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับอยู่ที่บอลนะฮะ เปิดเข้ามาได้โขกลูกนี้แต่ว่าวัดพาวครับแม่ยังสกัดได้นะ ได้เตะมุมอีกครั้งนึงครับสำหรับแมนยู บูโน่เฟอร์นันด์เปิดเข้ามามงเฉือนอดัมเข้าทางเรดมอน ให้มาที่วัดเผา เป็นสกัดครับออกมาด้านซ้าย เบอร์ทัน ต้องชะลอเกมรอเพื่อนก่อนนะแม่อยู่คนเดียวนะฮะ โรมิโอครับอดัมโอ้โหแม็กควายครับถือว่าเข้าบอลได้เร็วนะฮะด้านซ้ายแรดฟอร์ดมีพื้นที่นะฮะ แรดฟอร์ดเลี้ยงจีเข้ามา ดึงอีกหนึ่งดึงเข้าขวาแล้วยกมาโอ้โหนิดเดียวฮะ เบอร์ทานครับตามมาเล่นบอลนะฮะ ขึ้นมาที่แม็กคาที่ ขึ้นมาที่เวสการ์ดครับแอนที่โรมิโอ ตอนนี้ครับเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง15นาทีฮะก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ แล้วก็รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผมแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ด้วยนะฮะ ลิงก์ด้านล่างครับเพื่อนๆครับฝากหน่อยนะฮะ เซาแธมป์ตันครับพาบอลขึ้นมาแต่ว่าโอ้โหเร่งจังหวะไปเองนะเป็นบอลของแมนยูครับโยนมาแต่ว่าโอ้โหแมนยูก็เร่งเกมเหมือนกันนะทำให้พลาดกันเองนะ เอามีการเปลี่ยนตัวทางด้านของโรมิอูครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของวิลสมอลโบนลงมานะฮะ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะเหลือเวลาอีกไม่ถึง10นาทีฮะตอนนี้เซาแธมป์ตันตามอยู่2ลูกฮะ ถือว่าเป็นงานยากสำหรับเซาแธมป์ตันนะฮะในการที่จะตีเสมอแมนยูฮะโอ้โห เพราะว่าตัวเองนี่ยังต่อเกมไม่หลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำนี่เซาแธมป์ตันนี่ต่อเกมแทบไม่ค่อยได้นะฮะ เบอร์ทานเปิดมาแม็กควายเหมือนจะเตะแป้งครับแต่ดีครับที่บอล ออกหลังนะฮะแม่
Substitution for Manchester United, coming off the pitch,
มีการเปลี่ยนตัวคนครับทางด้านของป็อกบาครับโดนถอดออกไปพักนะแล้วก็ส่งด้านของเนมันย่ามา
number 6, Paul Pogba.
ติดลงมา
Coming onto the pitch, number 31, Nemanja Matic.
วอร์มบ้างนะฮะ ถึงมุมครับวาดพาวเปิดมา ลีเดอร์ครับสกัดไม่ได้บอลเข้าทางของสมอลโบน สมอลโบนให้มาที่วอลคอต วอลคอตใช้ตัวพิงฮะวอลคอตยังไงครับพลิกยังได้ไหมยังพลิกไม่ได้จิ้มต่อมาซัด <laughs> ลีเดอร์เลิฟมาแม่ ช่วยบล็อกไว้ได้ครับเป็นลูกเตะมุมของเซาแธมป์ตันนะฮะ เจมส์วัดพาวอยู่ที่บอลนะฮะ เปิดมากลางประตู ยังได้ฮะเจมส์วัดพาว เปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้โมงครับแต่ว่าบอลมันเหินข้ามคานนะ นะครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะต้องดูว่ากรรมการทดเวลาครึ่งหลังกี่นาทีฮะแมนยูเล่นสั้นนะฮะ ชอ มาติดครับได้บอลนะฮะ มาที่มาซิยาว โอ้โหครึ่งหลังทด4นาทีเลยนะฮะแม่ เอาครับคาวานี่ฮะ เปลี่ยนแกนด้านซ้ายเอาแรดฟอร์ดโมงเข้าในมาแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ ตอนนี้กรรมการทดมา2นาทีนั้นเหลืออีก2นาทีครับตอนนี้เซาแธมป์ตันครับจะได้ลูกหนึ่งหรือเปล่า แต่นี่ยิงฮะเปิดมาติดช่อ บอลออกนะฮะตรงนี้ ลูกทุ่มของเซาแธมป์ตันนะฮะ เหลืออีกไม่ถึงนาทีครับตรงนี้ครับแม็กควายมงไม่ได้ แล้วก็ทดครบ4นาทีฮะผู้ตัดสินแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วการจำลองการแข่งขันฟุตบอล พรีเมียร์ลีกครับระหว่างแมนยูกับเซาแธมป์ตันครับแมนยูชนะไปด้วยสกอร์3-1คว้า3แต้มนะฮะ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อติดตามชมกันต่อไปครับนี้ผมเปิ้ลNAWENGขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า